เราจะไปเลี้ยง ควายกันว่า1วันเขาทำอะไรกันบ้างนะ
พี่อามนะครับทองแท้ฟาร์มสุราษฎร์ธานีตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ครับใกล้ๆที่ทำควายมาตอนแรกก็เลี้ยงวัวมาก่อน
ตำบล ใกล้ๆนี่เองนะ วัวชนนะ
วัวพันธุ์นี่แหละแต่ตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์วัวราคามันไม่กระเตื้อง
มันไม่ดีเหมือนเดิม
ใช่ครับก็เลยมาศึกษาเรื่องควายงามเพื่อที่พัฒนา
เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าพี่อาร์มจะมีการเลี้ยงควายยังไงแล้วก็มันสร้างรายได้ได้ยังไง ถ้าเราเริ่มเลี้ยงควายเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่ต้องรู้บ้างพี่สำหรับคนทั่วไปเลย
ถ้าคนทั่วไปอย่างแรกเราต้องรักและชอบก่อน ต้องชอบมันจะได้ทำมันได้เต็มที่ด้วยครับครอบครัวนี่แหละสำคัญครับ
สำคัญ
ใช่ครับเช้ามานะ6:30ก็คนงานก็ตื่นกันแล้วครับแล้วก็ เอาควายทั้งหมดปล่อยเดินเล่นอาบน้ำแช่โคลนเช้าๆนะครับบรรยากาศเช้าๆก็เนี่ยเล็มหญ้า เดินสนามกันเสร็จจากสนามก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำกันหมดก็คนงานก็จะได้เคลียร์คอกครับเก็บขี้อะไรแบบนี้ครับเก็บขี้ไปตากทำความสะอาดคอกดูระบบน้ำดู
มันต้องสะอาดตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมันอยู่ที่เราฝึกด้วยครับถ้าเราทำเป็นกิจวัตรมันก็ดูสบายตา
มันก็สบายตา
ใช่ครับดูความสะอาด
คือมันอยู่ได้ใช่ไหมแต่คือเราก็จะเคลียร์เรื่องเชื้อโรคอะไรด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ครับ ใช่เราอยู่ด้วยคลุกคลีกับมันอยู่ทุกวันนะ เราก็ดูความสะอาดเป็นหลัก 8 โมงกว่าก็เข้ากินหญ้ากันแล้ว
กินหญ้านี่หมายถึงว่ากินหญ้าในคอกนะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ใช่เดินไปกินนะ กินพวกนี้ต้องป้อนดังนั้นต้องป้อน
ใช่ครับ ต้องหามาให้ครับเลี้ยงยิ่งกว่าลูกอีกครับ
ต้องหาไป ประกวดควายสวยงามเนี่ยพี่มันมีฟอร์มการดูยังไงบ้าง
ของพี่อามนี้ทำประกวดก็คือควายเผือกก็มีพวกนี้แหละทรงเขาท้ายก็ต้องดูเต็มดูเป็นมะนาวตัดกีบเท้าบ้านเราก็เรียกว่าเป็นทรงกะลาเป็นเท้าใหญ่ๆครับ แล้วก็พวกกระดูก โครงสร้างของมันเรียกง่ายๆควายประกวดเนี่ยก็ดูต้องเต็ม smooth ทุกส่วน
คือจะบอกว่าเป็นส่วนไหนไม่ได้ต้องให้ทั้งตัวนี่แหละ
เต็ม มาใช่ครับมัน
สะโพกใหญ่แต่ว่าก็ต้องเข้ากับหุ่นด้วยไม่ใช่ใหญ่แต่สะโพกอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้องครับเหมือนกับควายเผือกเนี่ยก็มีพวกกระเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเราประกวด มันสูสีเบียดกันอะไรแบบนี้เขาก็มาดูพวกเสี้ยนเขา ทำยังไงก็ได้ควายเผือกให้มันมีส่วนที่ว่าเป็นดำเนี่ยน้อยที่สุด
เหมือนนางงามนะต้องเข้าคอร์ส
ดู ถูกต้องเข้าคอร์สเลย
<laughs> เข้าคอร์ส
ทั้งป้อนทั้งเดินทั้งออกกำลังกายครบหมดครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าควายดำเนี่ยมันมีวิธีการดูยังไงว่าสวย
ในสายประกวดก็ดูพวกสัดส่วนของร่างกายโดยทั่วไปนั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนอัตลักษณ์ควายไทยเนี่ยของควายดำเนี่ยก็มีที่เขาเรียกกันก็คือมีตาแต้มจะเป็นแต้มขาวๆนะครับ
ตาแต้มตรงนี้ <laughs> นี่ไงครับ
เนี่ยแล้วก็แก้มจ้ำที่เขาเรียกแก้มขาวอันนี้
อ๋อในแกมจ้ำ
อัตลักษณ์ควายไทยแล้วคอจะเป็นอ่องนะครับอ่องขาว
ของขาว
บางตัวก็ผูกโบบางตัวก็ไม่ผูกโบอะไรแล้วแต่
อ๋อมันเป็นลายโบเลย
ลายโบเหมือนที่เขาเรียกเนี่ย
มี
คอ3อ่อง1อ่อง2อ่อง
อ๋อคอต้องเฉพาะคอก็มี3ที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเขาเรียกแล้วก็เล็บทั่วไปแต่โดยปกติบางตัวก็มีกำไลคาดเนี่ยดำๆนิดๆที่เราเห็นเนี่ย บางตัวมันจะเข้มเลยครับอันนี้ถุงเท้าขาวเขาเรียก
ถุงเท้าขาว
ถุงเท้าขาวแล้วก็จะมีกำไลถ้าควายดำเห็นไหมพี่บันเห็นไหมดำๆนั่นแหละแต่บางตัวมันจะชัดไงครับ
อ๋อไอ
กำไล
ตรงข้อตีนเนี่ย
ข้อตีนะ
ไอตอนนี้
บางตัวใช่ใช่อันนั้นคือควายดำในการดูอัตลักษณ์นะนี่แหละ
แต่เดิมๆของบ้านเราคือควายดำใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับ
เดิมๆผสมเผือกก็มีสิทธิ์ได้ดำออกมาด้วยใช่ไหม
ถูกต้องมันมีเหล่าปู่เหล่าย่ามันก็มีโอกาสได้
มันงอกมาตัวสองตัวเป็นดำถ้าเผือกกับเผือกก็ยังมี
ใช่ใช่ มีโอกาสเหมือนกัน
อยู่ดีปูเหลนอะไรนะ
ปู่ ใช่ครับมันจะมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่ามันก็ลุ้นเป็นเผือกมากกว่าเพราะว่าเผือก
ฟาร์มทองแท้นะที่เป็นฟาร์มควายที่เรารู้จักวันนี้นะที่มาการเลี้ยงแล้วก็การดำรงชีพที่เป็นอาชีพของพี่อาร์มจริงๆเนี่ยก็คือเลี้ยงไก่นะเดี๋ยวเราไปดูไก่ดีกว่าว่าไก่มันสร้างรายได้ยังไงบ้างนะพี่เลี้ยงไก่นี่คือไก่
ไก่ชนครับ
ชนนี่ไม่มีหลายพันนะพี่
มันก็มีหลายพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับพันธุ์ภาคใต้นี่จะเป็นไก่เดือยมันต่างกับภาคกลางจะมีเดือยมาสวมจะเป็นเดือยเหล็ก
อ๋อนี่พี่อาร์มเลี้ยงมากี่ปีแล้วพี่ไก่นี่ 10 ปีแล้ว
10 กว่าปีฮะ ใช่ครับใช่ครับ
เลี้ยงไปตีไปไก่ชนไปอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ตอนนี้ชนหยุดแล้วก็คือขายอย่างเดียวใหญ่มา
เขาต้องดูอะไรมั่งเวลาดูไก่เนี่ย
พวกโครงสร้างกระดูกหน้าตาอะไรแบบนี้เลี้ยงไปก็ขายไปมันออก 8-9 เดือนเราก็จับ แล้วก็เอามาแต่งเอามาทดสอบแล้วก็ขายไปเรื่อยๆครับเน้นส่งออกมาเลเวียดนาม 5,000 ถึงหลักหมื่นแต่ละตัว
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กจนประมาณ9 เดือน 10 เดือน
10 เดือนใช่ไหมประมาณ10 เดือนก็
ครับก็
ได้แล้ว
ใช่
5,000ถ้ามันสวยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อาบน้ำควายดูไก่อะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่อาร์ม ฝากถึงคนที่สนใจเรื่องไก่ชนหรือว่าเรื่อง ควายสวยงามเนี่ยมีทางติดต่ออะไรบ้างพี่ครับ
ก็ทองแท้ฟาร์มนะครับอยู่ที่คลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเบอร์โทรติดต่อนะครับ 082149 นะครับ 9797 นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับทั้งควายไทยและก็ไก่ชนภาคใต้นะครับมาชมมาดูได้เผื่อถูกใจตัวไหนก็
เอากลับได้
<laughs> ถ้ามีราคาตรงกันก็
<laughs>
เอาไป ชมเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ครับก็มีแบ่งบ้างครับมีลูกๆ
ก็เรื่องความรู้ที่สะสมมาของพี่อาร์มก็ไม่หวงเนี่ยหมายถึงว่าพร้อมจะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ให้เขาไปเลี้ยงต่อได้เต็มที่สอนตั้งแต่เริ่มเลี้ยงก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับคนที่
เพราะว่าพี่อาร์มเลี้ยงมาเป็น 10 ปีแล้วทั้งไก่ทั้ง
สำหรับคนที่สนใจจริงๆเข้ามาพูดคุยมาเยี่ยมชมได้ครับ